บ้าน prefabhouse สุดหรูหรา สไตล์โรมัน บรรยากาศอิตาลี ที่ P95 วันนี้เรามาพร้อมกับบ้านที่ชื่อรุ่นว่า Neo Classic บ้านสำเร็จรูประบบ prefab หลังนี้ จะเป็นบ้านที่ทุกคนจะต้องตกหลุมรักครับ เพราะความโดดเด่นของสถาปัตยกรรมภายนอกที่หรูหรา และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร ด้วยขนาดพื้นที่ใช้สอย 60 ตารางเมตร ภายในบ้านสำเร็จรูประดับพรีเมียมหลังนี้ ประกอบไปด้วย 1 ห้องนั่งเล่น 1 พื้นที่เตรียมอาหาร 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และ3ระเบียงชานครับ บ้านหลังนี้เราสามารถเนรมิตให้คุณได้ภายใน 1 วัน ให้ P95 เป็นทางเลือกของคุณ ผู้ที่หลงใหลในความคลาสสิกของบ้านสไตล์โรมันสิครับ